See you at the tent. Hi ELLE Thailand ก็วันนี้มา fitting ชุดของแบรนด์ Silhouette นะคะ เพราะว่าเบคกี้จะได้เดินกับโชว์นะคะ จริงๆ ถ้าจำไม่ผิดครั้งที่ 2 ปีที่แล้วมั้งคะเคยร่วมงาน ก็สนุกมากปีที่แล้ว แต่ปีนี้เรามาแบบหลายๆโชว์เลยค่ะ ก็ตื่นเต้นมากแล้วก็อยากให้แฟนๆ ได้เห็นลุคแล้ว เพราะว่าดีทุกลุคเลยค่ะ แฟนๆ น่าจะตื่นเต้นเหมือนกัน ก็เป็นกำลังใจให้หนูด้วยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังแต่งตัวสำหรับการเดินโชว์กับ Silhouette ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้นอนมาพอไหม
โอ้นอนมาพอไหมไม่รู้แต่ว่าพร้อมแน่นอนตื่นเต้นสุดๆ เห็นภาพรวมทุกอย่างแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นโชว์ที่ทุกคนว้าวมากแน่นอนค่ะนางแบบนายแบบอะไรเงี้ยเก่งมากก็วันนี้คงเป็นตาของเราแหละสู้ๆค่ะ
เซ็กซี่เลยแบบว่า
ไม่เซ็กซี่ซะหน่อย
แขนยาวนะแขนยาวกระโปรงยาว
แขนยาว
อ่า
เรียบร้อยทุกตรง
เรียบร้อยสุดๆแล้วแต่จะมอง
ถ้าเลือกหนึ่งเพลงให้กับการเดินแบบในวันนี้หรือว่าเป็น mood วันนี้
Very sub so I think it's like Tyla ไหม
อ่า
Tyla will be running in my head.
เป็นยังไงบ้างได้ลองใส่ชุดจริงๆแล้ว
ก็สวยเลย มี inner modeling เข้ามาละ
ทำไมเราถึงเลือกชุดนี้คะเบคกี้
เบครู้สึกว่าชุดเนี้ยใส่แล้วมั่นใจมากๆ ใส่แล้วสวยแล้วเราควรใส่อะไรที่เรา confident ก็เลยเป็นชุดนี้ค่ะ วันนี้ทุกคนคิดว่าจะมาแบบหล่อ แต่ก็มีความผสมอะไรหลาย ๆ อย่างแหละใน styling นี้ ก็หวังว่าทุกคนจะรอดูนะคะ Enjoy ค่ะ
ลงลงลง
ตอนนี้ไปไหน
ไปซ้อมเดินจ้ะ
เดี๋ยวเราเปลี่ยนในเต็นท์เปลี่ยนในเต็นท์ที่เขาไปด้วยกัน
โอเคได้เลยจะเริ่มแล้ว
แล้ว
จะเริ่มซ้อมแล้วก็ backstage ไม่เคยมาแบบนี้ เคยมีแบบ <laughs> ครึ่งวันเดิน model แต่ว่าอย่างที่บอกวันนี้เราเปลี่ยนอาชีพ วันนี้เรามาเป็นนางแบบ
เวลาที่เราตื่นเต้นก่อนที่เราจะเดินไปข้างนอกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
มีไหมมีทริคไหม
look confident เพราะคนอ่ะ
อ่า
คนดูอ่ะ ไม่รู้หรอก นอกจากตัวเราเองอ่ะทำเต็มที่อ่ะ อย่าไปกดดันตัวเองมากเกินไป บอกตัวเอง
เลย
เบคกี้
ดูป้านะลูก
ป้าระวังพลิกนะป้า
ไม่เป็นไร ป้าเดินบ่อย
ไปค่ะ
ขอหนึ่งคำก่อนเดิน
หนึ่งคำเหรอ สุดๆ
สร้างสรรค์มอบสุข #
ทุกอย่างผ่านไปไวมากในประมาณ 20 นาทีไหมคะ ก็เป็นโชว์ที่สวยงามมาก ชุดก็สวยมาก ทุกคนก็เดินได้ดีมากๆ Proud of everyone ค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ลองเคาะคะแนนให้เบคกี้ดูหน่อยได้ไหมคะว่าเต็ม 10 ให้เท่าไหร่ดี ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย